สวัสดีค่ะพี่น้อง สุภูสุคนค่ะมาได้จ้ามาได้กินตำ ซั่วตำมั่วขนมจีนใส่หมูยอค่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันค่ะ มาค่ะมา อาหารบ้านๆเฮาผักหลายๆค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อ มากินน้ำยายต่อมค่ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงมีลาบหมูมีตำซั่วมั่วนี่แหละค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกล้องกันกินกันเลยค่ะ สบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนจ้า คน FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อจ้า กินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆ ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะพี่น้องมามาค่ะมาเพิ่งขายของเข้ามาจ้ะพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่งลาบหมูจ้า ลาบหมูข้าวเหนียวส้มตำ ตำซั่วตำมั่วค่ะพี่น้องมามาค่ะมา แซ่บน้ำกันค่ะพี่น้อง หลานกะค้างอี้อี้อยู่ผู้เดียว ปล่อยให้เมียบอยู่ผู้เดียว นิดมานิด ช่วยช่วย มา ห้าวเด็กหลังโรงเรียน มันก็ต่างอ่ะย้ายออกมาอยู่ย้ายออกกลับบ้าน คุณแม่นั่งรถไปอีก ทั้งบ้านเขาก็ได้อันนี้ก็ได้ อันนี้ของนักกบแล้วตาบุบุเนี่ย เอาเรือมาค่ะพี่น้อง เพื่อจำกัดเฮ็ดเพื่อ แล้วมือกับพ่อขาย อ๋อ <laughs> พอกับขนมจีน แล้วเจียวคุยอย่างนี้เหรอพี่น้อง ไปคุยขนมจีนใช่ นั่นแหละ มาค่ะมาแซ่บๆพี่น้อง เอามาเพียหลานเขา เพียหลานสาวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวย้ายกันขอกัน หลานหน่อยกันเลย ไปคลองเขามาใหม่ๆพี่น้อง ตำจั่วค่ะพี่น้องตำเพื่อหลานสาว น้ำน้อยสุดๆ มาค่ะมา กินกับหลานสาวเพื่อนบ้านกินเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว กินกับแม่นิดกัน ผมจะอาบน้ำให้ อืม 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 ตำกอ หัวตำกอก็แซ่บคือกัน กินขนมจีนกับเหนียวดีดี เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ยายต่อมก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมจุ๊บแท้แซ่บบ้านๆนะจ้าไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะลำด้วยลำด้วยเด้อค่ะเด้อ